สวัสดีครับวันนี้วันที่ 10 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้จะมารีวิวยาง รุ่นใหม่ของ RC4 ครับ เป็นยางขนาด 106.4 นะครับ ชื่อว่า Milestar นะครับ Patagonia MT 1.9 นะครับสำหรับ เป็นยางสำหรับ 1.9 นะครับ ก็ มีความ คุณสมบัติของเขาเป็น New X2 แล้วก็ S ยกกำลัง3นะครับแปะไว้ตรงนี้นะครับ ก็แปลว่ามันมี3คุณสมบัติก็คือนิ่ม เหนียวแล้วก็ยึดเกาะได้ดีนะครับ ก็เป็น 3 คุณสมบัติที่สูงที่สุดของ RC4 นะครับ ก็คือจะเป็น 3 แบบนะครับ แล้วก็เป็นฟองน้ำชั้นเดียวนะครับ ข้างในก็มีความ นิ่มพอสมควรนะครับ ก็รองรับรถที่มีน้ำหนัก เป็น body แข็งได้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวนี้เนี่ยทำมาใส่กับตัว 4Runner ตัวรุ่นใหม่นะครับ ผมก็เห็นแล้วมันสวยดีนะครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็น 1.5 นะครับ ก็เลยรอ พอหลังจากเขาทำใส่ 4Runner มาปุ๊บเนี่ย ก็ทำออกมาเป็น 1.9 นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยเหมือนกันนะครับทำมาทั้งหมดตอนนี้มี 3 ไซส์เลยนะครับ มีไซส์นี้นะครับ แล้วก็มี 106.4 นะครับ แล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีแต่วันนี้เรามารีวิวตัวไซส์ 106.4 นะครับ 106.4 นี่ก็ แข่งรถคลาส 1 ได้นะครับ รถสเกลเนี่ยก็จะแบ่งด้วย ความสูงของยางนะครับ คลาส 0 ก็ไม่เกิน 101 คลาส 1 ไม่เกิน 106.4 นะครับ คลาส 2 ไม่เกิน 121 แล้วก็ open ก็ไม่จำกัดยางนะครับ ก็กลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตัวยางพาทาโกเนียนะครับ ก็ เดี๋ยวจะพาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ นี่ก็ลักษณะดอกยางก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นยางเรียกว่ายางมัทเทเลนนะครับ ก็สามารถที่จะวิ่งใน พื้นที่ที่มีอุปสรรคได้เยอะนะครับ แล้วก็ตัว RC4 เนี่ยเขาโฆษณาว่าตัว ยางพาทาโกเนียเนี่ยคือมันเป็นยางที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ ก็ลักษณะดอกยางเนี่ยด้านข้างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเลียนแบบมาจากเทือกเขานะฮะพาทาโกเนียนะครับชื่อ เป็นชื่อเทือกเขานะครับ อยู่ที่อเมริกาใต้นะครับหนึ่งอย่างนะครับคือลักษณะดอกยางจะเป็นลักษณะแบบนี้ 2 ก็คือตัวแก้มยางนะครับเขาบอกว่า ตัวหนังสือทุกอย่างเนี่ยที่อยู่บนแก้มยางของรุ่นนี้เนี่ย เป็นเหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับไม่มีเหมือนไปกว่านี้แล้วเขาบอกให้ เอาแว่นขยายเนี่ยมาส่องดูได้เลยนะครับว่ามันเหมือนว่ามันมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเป็นโลโก้อะไรต่างๆแล้วก็สเปคยางเติมลมได้เท่าไหร่แบบไหนยังไงเนี่ยเหมือนของจริงเนี่ยเป็นแบบไหนเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเหมือนของจริงเลยนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบดอกมัดนะครับ สูง 106.4 นะครับกว้าง 39 นะครับก็กว้างพอดีพอดีนะครับไม่เยอะแล้วก็น้ำหนักก็ ไม่ใช่ตัวฟองน้ำก็ มีความ แน่น พอสมควรนะครับอันนี้ นี่ก็เป็นรหัสครับ ZT0178 นะครับ ราคา 1190 นะครับพาทาโกเนียนะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับก็จัดได้เลยนะครับ ในตัวยางเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะครับสติกเกอร์ เป็นลิขสิทธิ์พาทาโกเนียนะครับ อันนี้ก็ X2 นะครับ แล้วก็ S ยกกำลัง3นะครับอันนี้ ครับก็สำหรับท่านที่ หายางแข่งคลาสหนึ่งนะครับหรือว่าจะมีไว้เล่นนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับพาทาโกเนียนะครับ 106.4 นะครับออกจาก RC4 นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านจะเข้าไป ดูรายละเอียดสินค้าเนี่ยก็จะมีจัดไว้เป็นหมวดหมู่นะครับใน เว็บไซต์ RC Scale นะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปในเว็บเนี่ยมันจะดู ใน Facebook ก็ดูไม่หมดนะเพราะว่ามันไม่ได้เรียงไว้นะครับถ้าเกิดว่าจะเข้าไปดูชัดๆเนี่ยโดยแปลเป็นไทยไว้นะก็ดูในเว็บนะครับ RC Scale Thailand นะครับชื่อเว็บแล้วก็เพื่อความชัวร์ก็ไลน์มาถามนะครับว่ามีสินค้าหรือไม่นะครับใน Line ID นะครับ HD Alien นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับสวัสดีครับ